พาเมล่าและอดีตสามีอย่างแฮวค่ะ หลายคนต้องรู้จักกันดีนะคะ หลังจากเปิดปากถึงอดีตสามีแห้วรีเจนซี่ถูกมองทิ้งเพราะตังหมดห่างหายไปนานเลยละค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของพาเมล่าก็ให้สัมภาษณ์ว่าขออนุญาตถามถึงรักครั้งเก่ากับพี่แห้วนะ ตอนนี้เลิกกัน มีการติดต่อหากันไหม เขาเนี่ยทำอะไรบ้างหรือพอเขาตังหมดแล้วเราก็ทิ้งไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เป็นเรื่องที่พี่ไม่ค่อยได้พูดนะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกเข้าใจผิดกันแบบนี้ จริงๆแล้วพี่เป็นคนหาตังค์ใช้เองตั้งแต่อายุ สิบหก ปีแหละ เกิดมาไม่เคยขอตังค์ใคร อย่างตอนแต่งงานก็แบ่งความรับผิดชอบร่วมกันนะ อย่างพี่เขาเนี่ยก็ดูแลเรื่องค่าเช่าบ้าน แล้วเราก็ดูแลค่าใช้จ่ายจิปาถะภายในบ้าน มีบางครั้งที่มันขาด ถ้าเรามีเราก็เติมให้อยู่ด้วยเหมือนกัน คือเหมือนเพื่อน ช่วยกันดูแลซะมากกว่า จริงๆ เป็นเพราะอะไรที่ทำให้เราเลิกกัน เพราะว่าเราเนี่ยอาจศึกษากันน้อยไป ทัศนคติก็เป็นเรื่องสำคัญมาก จนที่สุดตัดสินใจเป็นเพื่อนกันดีกว่า ด้วยปัญญา อยู่ด้วยกันก็มีแต่ปัญหา หลังๆ คือไม่ค่อยเห็นงานแสดงเลย คือพี่ลดลงไหม พี่อยู่ของพี่ปกติ แต่อาจจะไม่ได้โผล่ตามหน้าจอทีวี แต่พี่ก็มีเล่นละครเวทีบ้างก็ทัวร์ร้องเพลง ถ้ามีติดต่อมาก็รับได้ ถ้าเวลาแบบมันได้ แต่ยืนยันว่าไม่ได้อยากจะออกจากวงการถูกไหม ไม่ คือเราก็อยู่มาตั้งแต่ สิบสาม ปี ตอนนี้ก็ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ทำอย่างอื่นก็ไม่ถนัดแล้ว ล่าสุดมอสปฏิภาณเองก็โพสต์ภาพย้อนอดีตไปเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วเทียบกับปัจจุบันค่ะ มันก็ต้องบอกว่าสำหรับความสวยแล้วนั้นนะคะ ก็ยังคงสวยสง่าเหมือนเดิมแหละค่ะ